สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังอยู่เป็นเพื่อนกันในค่ำคืนนี้ครับ ผมพักนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่บอกตรงๆว่าแค่หยิบแฟ้มข้อมูลขึ้นมา ผมก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งหลังแล้วครับ คือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกวิญญาณหลอนธรรมดา แต่มันคือบันทึกเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเมื่อปี 2004 ครับ เป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากในโลกอินเทอร์เน็ต และจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครหาคำตอบได้ว่า เธอคนนั้นหายไปไหนครับ ลองจินตนาการดูนะครับคุณผู้ฟัง สมมุติว่าคืนนี้คุณทำงานเลิกดึก ร่างกายเหนื่อยล้า อยากจะกลับไปทิ้งตัวลงบนเตียงนุ่มๆ คุณเดินขึ้นรถไฟฟ้า หรือรถไฟขบวนเดิมที่คุณนั่งอยู่ทุกวัน หลับตาลงสักพัก แต่พอลืมตาขึ้นมาอีกที คุณกลับพบว่า โลกที่คุณรู้จักมันเปลี่ยนไปแล้วครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่งครับ เธอใช้นามแฝงในโลกออนไลน์ว่าฮาซึมิ เหตุการณ์มันเริ่มขึ้นในวันที่ 8 มกราคม ปี 2004 เวลาประมาณ 5 ทุ่ม 40 นาทีครับ ฮาซึมิ เธอก็เหมือนพนักงานออฟฟิศทั่วไปครับ เลิกงานดึกแล้วก็ขึ้นรถไฟสายเอนชู ในจังหวัดชิซุโอกะ เพื่อจะกลับบ้าน คือปกติแล้วเนี่ย รถไฟสายนี้มันจะจอดทุกๆ 5 นาทีหรือ 7 นาทีใช่ไหมครับ มันเป็นรถไฟท้องถิ่น แต่คืนนั้นมันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติครับ ฮาซึมิเริ่มพิมพ์ข้อความลงในกระทู้เว็บบอร์ดชื่อดังของญี่ปุ่นที่ชื่อว่า 2chan เธอโพสต์ว่า ขอโทษนะคะ คือว่ารถไฟขบวนนี้ที่ฉันนั่งมา มันไม่จอดเลยมา 20 นาทีแล้วค่ะ ปกติมันต้องจอดแล้ว แปลกจัง คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ บรรยากาศในรถไฟตอนเกือบเที่ยงคืน ไฟในขบวนสว่างจ้า แต่มันเงียบ
เงียบจนได้ยินเสียงแอร์ ผู้โดยสารคนอื่นก็มีครับ แต่ทุกคนหลับกันหมด หลับแบบนิ่งสนิท เหมือนไม่ใช่คนหลับปกติ ฮาซึมิบอกว่า แม้แต่พนักงานขับรถ หรือกระเป๋ารถไฟ ก็ไม่มีใครเดินมาให้เห็นเลย เวลาผ่านไปเรื่อยๆ รถไฟยังคงวิ่งต่อไปด้วยความเร็วคงที่ เสียงล้อเหล็กบดกับราง ดัง ฉึกฉัก ฉึกฉัก ก้องอยู่ในความเงียบ ฮาซึมิเริ่มรู้สึกกลัวครับ เธอพิมพ์บอกคนในกระทู้ว่า มันมืดมากค่ะ มองออกไปข้างนอกไม่เห็นอะไรเลย นอกจากทุ่งหญ้าว่างเปล่า แล้วจู่ๆ รถไฟก็วิ่งเข้าไปในอุโมงค์ครับ ซึ่งฮาซึมิบอกว่า เส้นทางนี้ที่เธอนั่งทุกวัน ไม่เคยมีอุโมงค์มาก่อน วินาทีที่รถไฟพ้นอุโมงค์ออกมา มันก็ค่อยๆ ชะลอความเร็วลงครับ แล้วก็จอดสนิทที่สถานีแห่งหนึ่ง สถานีนั้นไม่มีป้ายบอกทางที่ชัดเจน ไม่มีนายสถานี ไม่มีผู้คน มีแค่ป้ายชื่อสถานีเก่าๆ เขียนว่าสถานีคิซารากิ คิซารากิ Station คนในกระทู้เริ่มแตกตื่นครับ เพราะว่าลองไปค้นดูในแผนที่ทั่วญี่ปุ่นแล้ว มันไม่มีสถานีที่ชื่อว่าคิซารากิอยู่จริงเลยครับ ไม่มีแม้แต่ในประวัติศาสตร์ แล้วฮาสุมิ เธออยู่ที่ไหนกันแน่ครับ ฮาสุมิลงจากรถไฟด้วยความงุนงงครับ เธอบอกว่าบรรยากาศที่นั่นมันวังเวงจนน่าขนลุก อากาศเย็นเฉียบ และที่สำคัญคือ มันไม่มีเสียงอะไรเลยครับคุณผู้ฟัง ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ไม่มีเสียงรถ ไม่มีเสียงลม เงียบจนหูอื้อ เธอพยายามเดินหาคนช่วย แต่สถานีนั้นว่างเปล่า เธอตัดสินใจโทรหาที่บ้าน ให้พ่อแม่มารับ พ่อแม่เธอก็ตกใจครับ ถามว่า ลูกอยู่ไหน สถานีคิซารากิ มันคือที่ไหน ใน GPS ก็ไม่เจอ
ความกลัวเริ่มเกาะกินใจเธอมากขึ้นเรื่อยๆครับ เธอโทรแจ้งตำรวจ แต่ตำรวจกลับคิดเป็นเรื่องล้อเล่น เพราะไม่รู้จักชื่อสถานีนี้ คิดดูสิครับ อยู่คนเดียว ในที่ที่ไม่มีใครรู้จัก และรถไฟขบวนนั้น มันก็แล่นออกไปแล้ว ทิ้งเธอไว้คนเดียว แล้วเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดก็เริ่มขึ้นครับ ฮาซุมิพิมพ์บอกในกระทู้ว่า ฉันได้ยินเสียงระฆังค่ะ แล้วก็เสียงกลองไทโกะ ดังมาจากไกลๆ โป๊ก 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 ผสมกับเสียงระฆัง แก๊ง แก๊ง เสียงนั้นมันดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ท่ามกลางความมืดมิด เธอเริ่มสติแตกครับ คนในกระทู้บอกให้เธอรีบเดินออกจากสถานีเดี๋ยวนี้ ให้เดินไปตามรางรถไฟเผื่อจะเจอถนน เธอตัดสินใจเดินลงไปบนรางรถไฟครับ เดินฝ่าความมืดไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เธอได้ยินเสียงคนตะโกนไล่หลังมา เฮ้ย ลงไปเดินบนรางมันอันตรายนะ ฮาซิมิหันขวับกลับไปดูครับ เธอเห็น ชายแก่คนหนึ่ง ยืนอยู่ห่างออกไปไม่ไกล แต่สิ่งที่ทำให้เธอเข่าอ่อนจนแทบทรุดคือ ชายแก่คนนั้นมีขาเดียวครับ และเขาก็ยืนจ้องเธอเขม็ง ก่อนจะหายวับไปกับตา คือจังหวะนั้นเป็นผมผมคงวิ่งไม่คิดชีวิตแล้วครับ ฮาซึมิก็เหมือนกัน เธอวิ่งหนีสุดชีวิต ล้มลุกคลุกคลานไปตามรางรถไฟ เธอพิมพ์บอกทุกคนด้วยมือที่สั่นเทาว่า ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันกลัว เสียงกลองมันยังตามมา เธอเดินผ่านอุโมงค์ที่ชื่อว่าอิซานุกิ อิซานุกิ Tunnel ซึ่งแน่นอนครับ อุโมงค์นี้ก็ไม่มีจริงในแผนที่เหมือนกัน พอพ้นอุโมงค์ออกมา เธอก็เจอกับแสงไฟ มันมีตู้โทรศัพท์สาธารณะ และมีรถแท็กซี่คันหนึ่งจอดอยู่ คนในกระทู้รีบถามครับ อย่าขึ้นนะ
มันดึกขนาดนี้ ในที่กันดารแบบนี้ จะมีรถมารอได้ยังไง แต่ฮาซึมิ ณ เวลานั้น ความกลัวมันทำให้เธอขาดสติครับ เธอคิดแค่ว่าอยากออกไปจากที่นี่ เธอเดินไปหาคนขับรถ คนขับเป็นผู้ชาย ท่าทางนิ่งๆ เขาบอกว่าจะไปส่งเธอที่สถานีไกลที่สุด เธอขึ้นรถไปครับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของจุดจบครับ ข้อความสุดท้ายที่เธอพิมพ์ทิ้งไว้ในกระทู้ตอนเวลาประมาณตี 3กว่าๆ เธอบอกว่า รถคันนี้ขับพาฉันขึ้นมาบนภูเขา ลึกเข้าไปเรื่อยๆ และคนขับรถเขาไม่พูดกับฉันอีกเลยค่ะ เขาเอาแต่พึมพำอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ได้ศัพท์ คนเดียว แบตมือถือฉันกำลังจะหมด ฉันจะพยายามหนีตอนที่รถชะลอ และข้อความสุดท้ายจริงๆ เขียนว่า มีอะไรบางอย่างกำลังเดินตามหลังฉันมา